Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไม
เดินถึงไหน
รองเท้าเธอขาดแต่ว่ารองเท้าฉันอะ
โอ้ย
มันบีบเท้ามากเลยอะ
เออ ทำไมอ่ะทำไมเดินเดินอยู่แล้วเพิ่งจะมาบีบตอนนี้อ่ะเพื่อน
เออ คือเราซื้อรองเท้าผิด
เออ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเท้าคนเราเนี่ยจะไม่เท่ากัน มันก็เลยต้องมีวิธีซื้อรองเท้า
เออ
เธอเชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีเท้าซ้ายเท้าขวาไม่เท่ากัน
เออ แล้วแสดงว่าเธอซื้อรองเท้าคราวนี้เนี่ย เธอเอาเท้าที่มันเล็กกว่า
ถูกต้อง
ลองรองเท้าใช่ไหมอืม
ถูกต้อง เดี๋ยวไปดูเหตุผลก่อนว่าทำไมเท้าคนถึงไม่เท่ากัน แล้วเวลาจะเลือกซื้อรองเท้าควรจะเลือกยังไง
แล้วรองเท้าขาดทำยังไงอ่ะ
ไหนดูดิ
เนี่ยดูดิ ออกมาเป็นยวงเลยอะ
อี ไม่ไหวแล้ว
Did you know?
เคยไหมคะที่รองเท้าของเราคับข้างหลวมข้าง เวลาเราลองรองเท้าคู่ใหม่ มันเป็นเพราะเท้าเราไม่เท่ากัน หรือว่ามันเป็นเพราะเขาผลิตรองเท้าแต่ละข้างไม่เท่ากันแน่ จริงๆแล้วรองเท้าแต่ละคู่แต่ละเบอร์มีขนาดเท่ากันทั้งสองข้างค่ะ เพราะส่วนมากพื้นของรองเท้าที่เราใส่หล่อขึ้นจากแม่พิมพ์โดยเครื่องจักร ดังนั้นพอจะสันนิษฐานได้นะคะว่าที่รองเท้าคับข้างหลวมข้าง มันเกิดจากการที่ขนาดเท้าของเราไม่เท่ากันมากกว่า สถิติระบุค่ะว่าร้อยละหกสิบของมนุษย์บนโลกนี้มีขนาดของเท้าข้างใดข้างหนึ่งไม่เท่ากัน นักวิทยาศาสตร์อธิบายเรื่องนี้ค่ะว่าเท้าคนเราไม่เท่ากันเกิดมาจากลักษณะการใช้งาน ธรรมชาติสร้างร่างกายของมนุษย์หลายส่วนมาเป็นคู่เพื่อผ่อนแรงซึ่งกันและกัน เช่น มือ เท้า ตา หู เป็นต้น แต่ว่ามนุษย์เรากลับใช้งานหนักเพียงข้างใดข้างหนึ่ง จนกลายเป็นความถนัด โดยธรรมชาติ กล้ามเนื้อที่ใช้งานมากจะโตกว่ากล้ามเนื้อที่ไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะ แล้วสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เท้าข้างไหนใหญ่กว่าคะ เท้าขวาแน่ๆ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ถนัดขวา แต่เดิมเราเชื่อว่าเท้าขวามักจะใหญ่กว่าเท้าซ้าย เพราะว่าคนเราก้าวเท้าที่ถนัดก่อนก็คือเท้าขวา แต่ว่างานวิจัยหลายชิ้นชี้ค่ะว่า เท้าที่มักจะใหญ่กว่าเป็นเท้าซ้าย โดยระบุเหตุผลว่า เวลาคนถนัดขวาย่อตัวยกของหนัก เขาจะไม่ยื่นมือขวาและเท้าขวาไปข้างหน้าพร้อมกัน เพราะว่ามันไม่สมดุลแล้วก็ผิดธรรมชาติ ตรงกันข้าม เขาจะยื่นมือขวาและเท้าซ้ายไปข้างหน้า สร้างตำแหน่งที่เรียกว่า three legged stool หรือ tripod ทำให้สมดุลและมั่นคงกว่านั่นเอง สรุปแล้วนะนิ่มว่า
อืม
คนเราอ่ะเท้าไม่เท่ากันอย่างที่อธิบายไปนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเท้าซ้ายใหญ่กว่าเท้าขวาเพราะฉะนั้นเวลาซื้อรองเท้าเนี่ยเราจะต้องเลือกที่
อืม ข้างที่รองเท้าที่เท้าใหญ่กว่าลองไปในรองเท้า
ใช่
บางทีนะเราตื่นเต้นมากก็เห็นรองเท้าสวยก็ลองเข้าไปเลยแล้วก็ลืมนึกไปว่าเท้าข้างนั้นเล็กกว่าหรือใหญ่กว่า
ใช่ลองข้างเดียวแล้วซื้อเลยไม่ได้นะเหมือน่นิ่ม
อ่า ใช ใช่อ้าว <laughs> แล้วกัน
หมดเวลาแล้วแต่ว่ารองเท้าคับยังดีกว่ารองเท้าขาดนะคะวันนี้ช้อปปิ้งซะรองเท้าขาดเลย
ดูสิ
Did you know คุณรู้หรือไม่ต้องลาไปก่อนนะเดี๋ยวจะพาคุณนายนิ่มเดี๋ยวไปซ่อมรองเท้าก่อนกลับบ้านนะวันนี้ซื้อของเยอะแยะมากมายเพราะว่าเดี๋ยวจ้อจะกลับมากินบ้านเอ้ยกินข้าวบ้านตอนเย็น
คุณนายนานั่นแหละค่ะเป็นคนวางแผนอันนี้เราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไปแล้วค่ะ Facebook Twitter นะคะสวัสดีค่ะ
เขียนจดหมายมานะคะ พวกเราจะรอ
Did you know คุณรู้หรือไม่